สวัสดีครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็จะพามาชมปั๊ม โซลาร์เซลล์ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า เวลา ตอนนี้ สี่โมงยี่สิบนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ท่อขนาด สามนิ้วนะครับ ก็ออกเต็มท่ออยู่ นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบหก แผง โครงสร้างเสาปูน เหล็ก กัมมันไนต์นะครับ กล่องอินเวอร์เตอร์เราก็ ทำ นะครับตู้ครอบให้ครับ ใส่กุญแจ คล้องได้นะครับ กัน ผู้ไม่หวังดีนะครับ แล้วก็ ทำที่เสียบปลั๊กนะครับ power ปลั๊กไว้ใช้กับไดปั่นไฟ นะครับ ในเวลาที่ต้องการเร่งน้ำในตอนกลางคืน นะครับ โครงสร้าง แผงเป็นยี่ห้อ เชียน่านะครับ กับ พื้นที่นานะครับ เวลาสี่โมง ยี่สิบกว่านาทีนะครับ จะจะห้าโมงเย็นก็ยังออกเต็มท่ออยู่นะครับ พิกัดตรงนี้นะครับ หน้าวัดหนองกระทุ่มนะครับ ตำบลหนองกระทุ่ม บ้านหนองสับฟาก อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่สองที่ลูกค้า เอ่อให้เรามาติดตั้งนะครับ บ่อแรกจะอยู่อีกที่นึง ประมาณสักกิโลสองกิโลเนี่ยครับ ระยะทาง ก็ลูกค้าก็ให้ ติดให้สองชุดเลยนะครับ เห็นผลงานเราแล้วน้ำออกดีนะครับ ก็สั่ง นะครับ สองชุดเลย นะครับ นี่เป็นชุดที่สอง นะครับ กับน้ำช่วง เย็นๆนะครับ สี่โมงจะห้าโมงเย็น นะครับ ก็ยังออกเต็มที่อยู่ เดี๋ยวมาดูตอน อ่าช่วงเช้าอีกทีนึง สักสามถึงสี่โมงมาดูปริมาณน้ำนะครับ ว่าจะออก ขนาดไหน นะครับ เป็นการลงทุนทีเดียวนะครับ เพื่อประหยัด นะครับ ค่าไฟค่าน้ำมันในการ วิทน้ำทำนานะครับ ต้นทุนของการทำนาทำเกษตรก็อยู่ที่ น้ำเนี่ยครับเป็นหลักนะครับ ลูกค้าก็ได้เจาะบ่อขนาดหกนิ้วนะครับ ให้เรา ไว้นะครับ แล้วเราก็ นำ ชุดมาติดตั้งนะครับ บ่อเดิมลูกค้าก็จะเป็น เอ่อเป็นบ่อตามนะครับ ใช้เผาปั่น นะครับ แต่ก็ สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือการใช้บ่อแบบนี้นะครับ มันต้องคอย เอ่อ ดูด้วยนะครับว่าปั๊ม ฟรีไหมนะครับ เป็นบ่อถ้าถ้าเป็นบ่อ เอ่อปั๊มหอยโข่งข้างล่าง บางบ่อเขาก็ใช้สายพาน บางบ่อเขาก็จะใช้เพลาในการปั่นนะครับ ข้อเสียของการใช้ บ่อประเภทนี้ก็ต้อง ตามน้ำลงไปครับ ลึกบางบางบ่อนี่สิบสี่ถึงสิบห้ารองนะครับ ครับ ถ้าบ่อฟรีหน่อยน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าน้ำยิ่งลึกก็จะ ยิ่งลำบากนะครับ ก็ลูกค้าก็ สนใจนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ เข้ามาช่วยในการวิทย์น้ำทำนานะครับ ก็สนใจ นะครับ ติดต่อสอบถามปรึกษาได้นะครับ ระบบสูบน้ำด้วย พลังงานแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์เซลล์ แดดฟรีน้ำฟรีครับ ขอบคุณครับ